ที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับซึ่งเป็นเรื่องจริงของชายที่ถูกเลี้ยงดูโดยฝูงหมาป่ามากกว่า สิบสอง ปีจนความเป็นมนุษย์ของเขานั้นสูญหายไปหมดแล้วและแน่นอนนะครับว่าทุกคนคงจะรู้จัก Meokee และทาซานเพราะทั้งคู่เนี่ยเป็นเด็กชายที่เติบโตและอาศัยอยู่ในป่ามีสัตว์เป็นผู้ดูแลเลี้ยงดูโดยที่ Meokee นะครับถูกเลี้ยงดูโดยครอบครัวหมาป่าส่วนทาซานนั้นอาศัยอยู่กับฝูงลิงและหลายคนอาจจะคิดว่าเด็กที่ถูกเลี้ยงดูและอาศัยอยู่กับสัตว์นั้นมีมากมายเลยและหนึ่งในนั้นก็คือตัวอย่างของคนที่เติบโตมาจากการเลี้ยงดูของสัตว์ป่าโดยเขาเป็นชายชาวสเปนที่มีชื่อว่ามาร์กอส โรดริเกสเขาเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก หลังจากสูญเสียแม่ไปเมื่อตอนอายุประมาณ สาม ขวบและพ่อบังเกิดเกล้าของเขาก็ขายเขาให้กับคนเลี้ยงสัตว์เพราะต้องการแต่งงานใหม่โดยไม่มีลูกติดซึ่งมาร์กอสนะครับใช้ชีวิตอยู่กับคนเลี้ยงสัตว์นาน สี่ ปีจนกระทั่งคนเลี้ยงสัตว์ได้เสียชีวิตไปทิ้งให้เด็กชายมาร์กอสวัยเจ็ดขวบต้องอยู่คนเดียวตามลำพังบนเทือกเขาซึ่งนับว่าบนความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีปนอยู่บ้างเพราะในระหว่างที่คนเลี้ยงสัตว์ยังมีชีวิตอยู่นั้นเขาก็ได้ถ่ายทอดวิชาเอาตัวรอดต่างๆให้กับมาร์กอสทั้งวางกับดักการล่ากระต่ายการตามหาไข่นกกระทาและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของชีวิตแบบ Meokee ลูกหมาป่าของจริงซึ่งมาร์กอสคนนี้นะครับเขาต้องเริ่มเรียนรู้ทักษะการเอาตัวรอดโดยมีพวกสัตว์ป่าคอยเป็นไกด์ให้จนวันหนึ่งเนี่ยเขาได้เข้าไปในถ้ำและเริ่มเล่นกับลูกหมาป่าที่อยู่ในนั้นจากนั้นเขาก็หลับไปแล้วตื่นขึ้นมาอีกครั้งตอนที่แม่หมาป่าเอาอาหารมาให้ลูกๆของพวกมันเธอมองมาที่เขาด้วยสายตาหวาดกลัวแต่ตอนนั้นเขาคิดอะไรไม่ออกแม้แต่กระทั่งความกลัวนอกจากจะขโมยชิ้นเนื้อของพวกหมาป่ามากินเพราะเขาหิวมากแต่หลังจากที่แม่หมาป่าให้อาหารลูกๆมันเสร็จแล้วมันก็โยนชิ้นเนื้อชิ้นหนึ่งมาให้เขาแต่ในหัวยังคงคิดว่ามันจะเข้ามากัดเขาหรือเปล่าปรากฏว่าไม่ใช่มันแลบลิ้นแล้วเลียหัวเขาหลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวหมาป่าไปซะงั้น ซึ่งการใช้ชีวิตกับฝูงหมาป่านะครับทำให้เขามีพี่น้องและมีแม่คอยปกป้องดูแลเขาต้องกินนอนอยู่ในถ้ำต้องเรียนรู้วิธีล่าแบบหมาป่าและแน่นอนว่าต้องเรียนรู้วิธีสื่อสารแบบหมาป่าด้วยเช่นเดียวกันโดยในช่วงว่างมาโกสก็จะเลียนแบบเสียงของสัตว์ต่างๆซึ่งพอเขาเหงาเขาก็จะโห่ร้องออกไปและเมื่อได้รับการตอบกลับจากฝูงหมาป่าเขาก็จะรู้สึกดีใจเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้งจากนั้นมาโกสก็จะค่อยๆเปลี่ยนคำพูดจากเป็นคำมาเป็นการร้องคำรามเหมือนสัตว์แทนโดยเขาใช้ชีวิตเช่นนั้นมานานกว่า สิบสอง ปีจนกระทั่งมาโกสอายุได้ สิบเก้า ปีนะครับเขาก็ถูกหน่วยดูแลและป้องกันพลเรือนได้พาเขาจากถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติอันเป็นที่รักอยู่แล้วมายังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในสเปนซึ่งหลังจากที่เขาต้องกลับมาใช้ชีวิตแบบมนุษย์แทนที่เจ้าหน้าที่จะส่งมาโกสให้ไปเรียนหนังสือหรือไปโรงเรียนแต่เจ้าหน้าที่กลับส่งมาโกสให้ไปเป็นทหารเขาได้เรียนรู้วิธีการยิงปืนก่อนวิธีคิดบวกเลขซะอีกจนมาโกสกลับมาจากสงครามหลังเขาได้เข้าไปร่วมอยู่ในกองทัพในระยะเวลาสั้นๆแต่ก็โชคดีนะครับเพราะเขาได้มีแม่ชีคอยดูแล สอนให้เขากินอาหารอย่างถูกต้องและช่วยทำกายภาพบำบัดโดยใช้ไม้ดัดหลังเพื่อทำให้มาโกสเนี่ยกลับมาเดินหลังตรงได้เหมือนคนปกติทั่วไปเขาเล่าว่าหลังจากที่เขาพยายามปรับตัวใช้ชีวิตแบบมนุษย์ทั่วไปเขาทั้งถูกโกงถูกดูถูกเหยียดหยามถูกเอาเปรียบจากเจ้านายเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาคนมักใช้ประโยชน์จากความไร้เดียงสาของเขาอย่างเช่นการเข้าร้านตัดผมครั้งแรกของเขาเป็นอะไรที่หลอนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะเขากลัวช่างตัดผมเอาใบมีดโกนมาปาดคอเขาหรือเขาไม่สามารถรับมือกับเสียงดังจากรถหรือผู้คนที่วุ่นวายได้ซึ่งทุกวันนี้นะครับมาโกสเนี่ยอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆที่เขาเช่าอยู่ห้องนอนไม่มีเตียงหรือเฟอร์นิเจอร์ใดๆเลยมีเพียงแค่ผ้าห่มกับกระดาษหนังสือพิมพ์ยับๆเท่านั้นและหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าหากเขาไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบมนุษย์ล่ะทำไมเขาถึงไม่กลับไปอยู่กับฝูงหมาป่าเหมือนเดิมซึ่งคำตอบก็คือเขาพยายามกลับไปแล้วนะครับแต่หมาป่าพวกนั้นจำเขาไม่ได้และไม่ได้มองเขาเป็นพี่น้องอีกต่อไปแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเวลามาโกสส่งเสียงร้องออกไปพวกมันก็จะเข้ามาหาเขาแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วโดยมาโกสบอกเหตุผลว่าผมมีกลิ่นตัวเหมือนมนุษย์ซึ่งอาจจะทำให้หมาป่าพวกนั้นมองผมไปอีกแบบและปัจจุบันนี้มาโกสได้ทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายเรื่องความรักที่เขามีต่อสัตว์และความสำคัญในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมซึ่งเขาจะใช้ประสบการณ์โดยตรงของเขาให้เป็นประโยชน์นั่นเอง นั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นลูกคนที่ถูกหมาป่าเลี้ยงดูแลหรือจะเป็นคนที่เลี้ยงดูหมาป่ามาตั้งแต่เด็กๆย่อมมีความรักความผูกพันแน่นอนอย่างชายอีกคนหนึ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะครับเขาเป็นผู้ชายที่ช่วยชีวิตลูกหมาป่าเอาไว้และตัดสินใจเลี้ยงมันให้เติบโตจนมีสายสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดซึ่งหมาป่าส่วนใหญ่ที่อยู่ในนิทานเนี่ยมักจะได้รับบทตัวร้ายอยู่เสมอและผู้คนต่างทราบกันดีว่ามันเป็นสัตว์ที่อันตรายและพร้อมที่จะจัดการกับผู้บุกรุกทุกคนที่เข้ามาในอาณาเขตของมันแต่หมาป่าเองนะครับก็ยังมีบางแง่มุมที่น่าสนใจและคุณอาจจะไม่เคยได้สัมผัสเหมือนกับเขาคนนี้มาก่อนซึ่งก็ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะมีชาวนากลุ่มหนึ่งเนี่ยที่อาศัยอยู่ในแถบชนบทของประเทศรัสเซียได้พบกับรังหมาป่าที่มีลูกน้อยอยู่และพวกเขากำลังจะสังหารพวกมันแต่โชคดีที่อีวานบังเอิญผ่านมาและขอรับเลี้ยงลูกหมาป่าหนึ่งในนั้นไว้โดยมันมีอายุเพียงแค่ สามถึงสี่ สัปดาห์เท่านั้นซึ่งอีวานอาศัยอยู่ในแถบชนบทของรัสเซียอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่เขาจะย้ายเข้ามาในเมืองโดยมีอเล็กซานดราลูกสาวของเขาวัย สิบเก้า ปีเป็นผู้ฝึกสอนและคอยช่วยพ่อของเธอนั้นในการเลี้ยงดูเซียรี่ซึ่งอีวานตั้งชื่อลูกหมาป่าตัวนี้ว่าเซียรี่นะครับโดยแปลว่าสีเทาในภาษารัสเซียทำให้มันเป็นลูกหมาป่าตัวเดียวที่รอดกลับมาได้แต่ในตอนนี้เซียรี่มีอายุ สอง ปีครึ่งมันสูงราว เจ็ดสิบ เซนติเมตรและมีน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัมโดยอีวานบอกว่าเซียรี่ต้องออกไปเดินเล่นบ่อยมากและเขาต้องพามันออกไปเดินตลอดไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงก็ตามโดยเขาบอกว่าการเลี้ยงดูหมาป่าเป็นอะไรที่ยากมากและทำให้เขาแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยด้วยซ้ำโดยอีวานกล่าวว่าคุณไม่สามารถหลอกหมาป่าได้ถึงสองครั้งแต่ถ้าคุณโน้มน้าวมันได้ อย่างน้อยคุณจะมีเวลาพักผ่อน แม้ว่าหมาป่าจะเป็นสัตว์ป่าและดุร้าย แต่อีวานกลับบอกว่ามันก็เหมือนกับสุนัขทั่วไป ซึ่งบ่อยครั้งที่มันกลัวสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเดินข้ามถนน หรือการเข้าใกล้สิ่งที่มันไม่รู้จักมาก่อน เช่นกล่องหรือสิ่งกีดขวางขนาดใหญ่ ที่พอให้คนเข้าไปซ่อนในนั้นได้ แต่อีวานไม่ยอมให้คนแปลกหน้าคนไหน มาถ่ายรูปกับเซียรี่เด็ดขาดเพราะว่าจะทำให้มันนั้นตื่นกลัว เพราะเซียรี่ไม่ใช่สัตว์ป่าหรือสัตว์ในสวนสัตว์ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขาไปแล้ว เพราะก่อนที่เขาจะรับเซียรี่มาเลี้ยงดูเนี่ย อีวานมีสุนัขอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับหมาป่า พวกมันคือสมาชิกอาวุโสในฝูงใหม่ของมัน เซียรี่เหมือนสุนัขทั่วไปที่จะกัดเมื่อเกิดความเครียดหรือเบื่อหน่าย พวกมันมักออกไปเดินเล่น แต่หมาป่ามักทำตัวคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับสุนัขที่มีขนาดเท่ากับมัน แต่มันจะไม่สนใจตัวที่เล็กกว่า ถึงแม้ว่าการเลี้ยงดูเซียรี่จะเป็นงานที่ยุ่งยากก็ตาม แต่การที่มันมองว่าอีวานนั้นเป็นดั่งจ่าฝูง ทำให้เซียรี่มีความสัมพันธ์อันดีกับเขาและลูกสาวของเขา แต่เมื่อต้องการป้อนยาหรืออุ้ม จะมีเพียงอีวานเท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้ โดยเซียรี่จะกินอาหารต่อวันประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อไก่เนื้อวัว แต่มันก็สามารถกินผักและผลไม้ได้ รวมไปถึงพวกเขายังให้เซียรี่กินคุกกี้ ถั่วและน้ำผึ้งเพื่อบำรุงมันอีกด้วย โดยอีวานยังบอกอีกว่าเซียรี่คอยดูสุนัขตัวอื่นในบ้านของเขา เขาฝึกฝนให้เซียรี่ได้เปิดหน้าต่างและเปิดปิดสวิตช์ไฟ และอีวานมีคำแนะนำสำหรับคนที่อยากเลี้ยงหมาป่าสั้นๆก็คือ อย่าทำเลย พวกมันคือสัตว์ที่มีความต้องการสูง ซึ่งคุณต้องใช้เวลาและพลังงานอย่างมากในการดูแลเลี้ยงดูพวกมัน เพื่อความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับคุณและครอบครัว เพราะคุณต้องอยู่ใกล้ชิดกับมันมาก ทั้งป้อนอาหารด้วยตัวเอง นอนกับมัน พามันเดินเล่นเป็นชั่วโมง และพยายามไม่ให้มันสร้างปัญหากับคนอื่น ซึ่งหมายความว่าคุณต้องมีพื้นที่กว้างมากสำหรับการเลี้ยงดูหมาป่านั่นเอง